สวัสดีครับ สวัสดีครับชาว YouTube ทุกทุกท่าน สวัสดีครับคนติดตาม ตอนนี้อยู่ในช่องเบนซ์ซอยและจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ตอนนี้มีมิกนะครับ มือหนึ่งรับสินค้ามือหนึ่งนะครับช่วงนี้ ทาดา แฟนซีหกนะครับผม กะ ลูกเล่น ก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับ ยู เอส บี Bluetooth นะครับ สำคัญขึ้นมานะครับตัวนี้ครับบันทึกเสียงได้นะครับผม กะมีมิกดิจิตอลกับมีมิกรุ่นนี้ครับที่บันทึกเสียงได้ที่ผมเห็นนะครับราคาเสียงดีนะครับผม เปิดราคาที่อยู่ ผมเปิดราคาอยู่ อ่ามันสิมีมิกกับไมค์นะครับว่าสิขายเป็นชุด แต่ว่าเอาแต่มิกผมเปิดราคาอยู่ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับผม <coughs> ประมาณนี้นะครับ ก็มีไมค์นะครับมือหนึ่ง ไมค์ตัวนี้ มือหนึ่งนะครับของท่าดานะครับผม ไป search เบิ่งได้นะครับ มิกกับท่าดาไป search เบิ่งได้เลยนะครับ ใน Lazada ถ้ายังกระซานะครับ search เบิ่งได้นะครับผม ชุดนี้ผมขายอยู่สองพันเก้านะครับถ้าเอาไมค์นำนะครับ ไมค์ห้าร้อยนะครับ ประมาณนี้นะเบิ่งข้างในกันเลยนะครับ <coughs> แกะเบิ่งครับของมือแรกนะครับผม เม็ดตัวนี้ก็ทัดรัดดีนะครับ กระทัดรัดดีหน่อย จิ๋วนะครับ จิ๋วดี นะครับผม ของมือแรกนะครับแล้วก็ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเอฟเฟกต์แท้ นะครับ เอาถุงออกบ่ต้องสีงาม เอา นี่นะครับ ทาดานะครับ แจ็ค combo นะครับใส่ได้แจ็คอันนี้ผสม ผมใส่ซับมันนะครับ กับนี่คู่มือนะครับ คู่มือ สายไฟนะครับ สายเบิ่งครับ สัญญาณมีขางเดียวครับ เสียบไปเลย ข้างเดียว สินค้ามือแรกนะครับย้ำว่าสินค้ามือแรก มันใกล้ๆ เปิดขึ้นมาครับ power แจ็คนะครับ เสียบลงไป นะครับ เสียบลงไป นะครับ <coughs> ผมลองไม้แล้วไหมครับ ไม้ตัวนี้มีกระเป๋านำนะครับ ไม้ ของท่าดารุ่นมันเลยนะครับ มีกระเป๋านำนะครับ นี่นะครับ กระเป๋าแบบมาดีๆมากๆกระเป๋านำ นะครับ สาย แถมหัวแปลงนะครับ หัวแปลงก็มีคู่มือตัวไม้นะครับ เป็นเกียร์นะครับผม สายเป็นเกียร์ เสียบครับ ตัวไม้น้ำหนักดีนะครับผมมือหนึ่งนะครับ เสียบนะครับเสียบไปก่อน กระเป๋านะครับมีกระเป๋าใส่พร้อมนะครับ ผมขอใส่เพลงเก่าผมนะครับ <coughs> มันจะไม่มีลิขสิทธิ์ราคาคุ้มนะครับมือหนึ่งนะครับ เราต้องไปเสี่ยงนะครับ ผมเช็คให้พร้อมนะครับ นี่ บอกลูกเรียนบอกวิธีการใส่กันนะครับครบเบิดนะครับผม นะครับ ลองมึงดังวะ ดังนะครับผม นี่ก็เพิ่มนะครับก็มี เกณฑ์ แหลม กลางเบสใส่ซับบานๆนะครับ เอฟเฟกต์ แล้วก็เสียงนะครับเพิ่มเสียงลดเสียง ผมใส่ซับบานๆนะครับ แล้วก็จะมีช่อง ช่องอ่าสเตอร์นะครับเอิ้นสเตอร์นะ แอล อาร์ นะครับ ปรับได้ครับห้าหกนะครับ มิกตัวนี้ มิกตัวนี้มี mono สี่นะครับแล้วก็สเตอร์สองสเตอร์หนึ่งนะครับห้าหกนะครับ เกรดมันก็จะมี ทั่วๆไปนะครับมีไฟสี่สิบแปด ยู เอส บี Bluetooth Effect นะครับ อี คิว นะครับผมแล้วก็ มิกตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามา บันทึกเสียงได้นะครับข้อดีของมันอันนี้ก็ ผมนอกจากมิกดิจิตอลแล้วก็เห็นมิกตัวนี้นะครับที่มิกเสียงที่มิกเสียงได้ราคา มาราคาแค่ สองพัน สี่ร้อย บาทนะครับมือแรกนะครับผม ลองลองไมค์กัน
คอยอยู่ดีสา
ลองไมค์กัน
ของมือบัดอาย ลงมา สิพาขวัญตา
ลองไมค์กันครับ
หนีไปหา
ลองไมค์แล้วไปเฟซกันนะครับผม เช็ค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 ทดสอบทดสอบหนึ่งสองเช็คเช็คทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบเช็ค one two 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 โอ้เสียงดีนะครับอ่ะลองไปเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกก็คือ วิธีตั้งนะครับ อ่าเริ่มจากหนึ่งนะครับถามมันกับพริบยังสี่นี่เขาในใส่งานนะครับผม อ่ะกดไปให้เอฟเฟกที่มันมักจะผมผมมักเบอร์สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดก็โอเคนะครับเนี่ย สมมติว่า สมมติว่าผมมักสิบเจ็ดนะครับเขากดลงไปเลยครับ ปาบตัวเดียวนะครับนี่คือการใส่งาน อันนี้จะเป็นไหนเป็นเกมเอฟเฟกนะครับตั้งไว้อยู่ เที่ยงนะครับประมาณเที่ยง นะครับ เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองอ่ะลองเอฟเฟกต์เบิ้งนะครับ เช็คทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบเช็ค one two เอฟเฟกต์โคตรดีนะครับผม อ่ะเช็คทดสอบหนึ่งสอง two สวัสดีครับเช็คเช็คทดสอบ อ่ะนะครับ เสียงดีนะครับผมอ่ะลองช่องนี้นะครับ เริ่มเสียง ปาบนะครับลองช่องนี้บ้าง นะครับ เช็ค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 ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบเช็คเช็ค นะครับ เช็คทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่อ่ะนะครับลองลองไปรีวิวกันบ้างนะครับเช็คทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองเช็ค one two สวัสดีครับเช็คสวัสดี ทดสอบหนึ่งสองเช็ค one two อ่ะนะครับเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกก็ดีนะครับ อ่ะนี่ลองมา ตัวนี้นะครับ แจ็ค เหมือนพวกผมเหมือนแจ็คชี่ดีนี่แหละ นี่ครับนี่เสียบโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กโทรศัพท์เสียบขอนี้เลยครับปาบ นะครับ ปาบนะครับเปิดเสียงกันเบิ้งนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเบส แหลม
เจ้านับแต่เฮาพ่อหน้า
กลางแหลมนะครับ
ย้อนคะนิ่งหาอายจากแฟนมาเป็นกะฮอกดอนจอบซอกน้ำเงาใหม่
นี่เป็นคิวนะครับ
อยากใจเจ้าผู้คนตาทอน
ใส่งานได้นะครับเนี่ย
กับตอนสุดท้ายไอ้ตายย้อนสอนไอ้คำงามงอนย้อนยังบอกแน่เป็นบ่หันหัวพายก็บ่ได้ว่าแก้วตาคนไทยเป็นอย่างจังมาเฮ็ดใส่ออสอนยิ่งผ่านใจให้อายชอบจำเป็นแต่โศกีไห้สายสมอนเจ้า
เนี่ยใส่งานได้นะครับผม อ่าช่องนี้สิปรับได้ถึง ทั้ง ยู เอส บี ทั้งบลูทูธนะครับ ช่องนี้นะครับก่อนสิเสียบ ยู เอส บี นะครับกดเข้าไปนะครับนี่มันมีคำว่า ยู เอส บี นะครับชัดๆนะครับ ชัดๆนะครับ เนี่ย ยู เอส บี นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมซูม ปาบนะครับ ยู เอส บี นะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็เอา ยู เอส บี มาเสียบนะครับลองเบิ่งอ่ะลองเบิ่งนะครับเสียบลงไป ปาบนะครับ อ่ะอ่านนะครับอ่านเร็วครับของใหม่ อ่ะนี่ครับเสียง เขาสามารถปรับได้นะครับผม เพิ่มเสียงลดเสียงกับกดแชร์นะครับ นะ อันนี้ผมจะว่าเพิ่มเสียง สามสิบ ปรับ
หลวงพ่อองค์ดำเรือ เมืองฟ้าแดด
อ่าเอาเป็นประมาณยี่สิบเก้า สามสิบก็ได้
โป่งลางเลิศล้ำ วัฒนธรรมผู้ไทย ผ้าไหมแพรวา หาเสวยภูผา
อ่าบลูทูธ แล้วผมหาโทรศัพท์ก่อน
มหาทานลำปาง ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้าน นี้คือคำขวัญของจังหวัดกาฬสินธุ์ ช่วงเวลา สามร้อยหกสิบ นาทีต่อจากนี้ไป ขอชูมือแฟนๆอันสูงเกียรติ มาคลายเครียดกับบทเพลงที่สรรหา พบน้องนางแดนเซอร์ ตะการตา จากสาวน้อยบ้านนา มาเป็นหางเครื่อง กระเดื่องเวที รอยเยี่ยมหวานหวานประสานเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องนางหางเครื่องนะครับ
แล้วมันสีโดน ผมลองบลูทูธเบิ่งนะครับถอดแฟลชไดรฟ์ก่อนนะครับ อ่าบลูทูธกดตัวนี้นะครับ เทียหนึ่งนะครับผมนี่ ปาบ <coughs> นะครับขึ้นแล้ว เชื่อมต่อกันดูนะครับ บลูทูธครับเข้ามา นี่นะครับรหัสบลูทูธมัน เนี่ยนะครับก็เชื่อมต่อผมเชื่อมต่อแล้วนะครับ เสร็จสิ้น อ่าลอง ผมก็สิเปิดเป็นเศร้าบ่มีลิขสิทธิ์ของผมแล้วนะครับ <laughs> เปิดพ่อได้รู้ว่ามันเชื่อมมันเชื่อมอีหลีนะครับ เข้าไปครับ อ่ะเข้าทำโฆษณา อ่ะนี่นะครับ เท่ากับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับผมจากโทรศัพท์เท่านี้แหละ อ่ะ อ่ะนี่ครับเพิ่มลด ลดเสียงนะครับแล้วก็ปรับ ปรับเบียด คนบังเสียงนะครับ เบียดกลางแหลม อ่ะแบบที่นี่ ถือว่าโอเคนะครับเนาะบลูทูธนี่ เดี๋ยวผมไม่ได้ใส่บลูทูธนะครับ ผมที่หยุด stop นี่นะครับประมาณนี้นะครับผม บลูทูธ อ่ามันสิลองบันทึกเสียงใส่ แฟลชไดรฟ์นะครับผม ลอง นะครับ นะครับแฟลชไดรฟ์
บอไม่ยังมาฝากนะครับนอกจากเสียงหลอกเสียงเล่า
ข้อดีนะครับข้อดีของมิกตัวนี้นะครับ แฟลชไดรฟ์เสียบเป็นฮอตหม่องใดนะครับที่เฮาค้างไว้เฮาเอามาเสียบโตเก่ามันก็สิเล่นหม่องเก่าให้เฮานะครับเนี่ย
วันนี้น้องนางเรียนเสือมาสีนาง
นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้อ่ะผมสิลองบันทึกเบาไมค์เบิ่งครับลองบันทึกเบาไมค์เบิ่งกดตัวนี้ค้างนะครับ ปาบนะครับ อ่ะเริ่มบันทึกได้นะครับผม
เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบ เช็ค ทดสอบหนึ่งสอง ทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็คทดสอบหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สวัสดีครับ เช็ค one two ทดสอบ ทดสอบเช็คอ่ะเดี๋ยวพ่อหน้าที่ไปนะครับผม เช็คทดสอบหนึ่งสองเอาสามสิบวิ เช็คเช็คเช็คอ่ะนะครับ
พอถ้าเราแล้วนะครับ ปิดนะครับกดออกไปเลยนะครับผมปาบนะครับ แล้วก็ ถอดออกนะครับ แล้วก็เสียบไม้นะครับแล้วก็ลองเบิ้งตั้นหาเบิ้งนะครับ อ่ามันอยู่ช่วงสุดท้ายนะครับกดไป ปึ๊บ อ่ะกดไปช่วงสุดท้าย
หลวงพ่อ
อ่ะมันอยู่ช่วงนี้ ลองฟังเบิ่งครับ
เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบ
นี่นะครับ
เช็ค ทดสอบหนึ่งสอง
นี่ที่ผมบันทึกไว้นะครับ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็คทดสอบหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สวัสดีครับ เช็ค one two ทดสอบ ทดสอบเช็คอ่ะเดี๋ยวพ่อหน้าที่ไปนะครับผม เช็คทดสอบหนึ่งสองเอาสามสิบวิ เช็คเช็คเช็คอ่ะนะครับ
นะครับผมกับประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เอาออกเอาออกไปเลยนะครับ นะครับเอาไปเลยประมาณนี้นะครับผม มิกตัวนี้นะครับตั้งราคาไว้อยู่ สองพันสี่ร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับ เอาพร้อมไมค์ที่ผมบอกไปแล้วนะครับ สองพันเก้านะครับพร้อมจัดส่งคือกันเอาแตมิกก็ได้เอาแตไมค์ก็ได้นะครับผมแล้วก็มีปลั๊กติด rack นะครับ ปลั๊กติด rack ของ เอ็น พี อี นะครับผม นะครับผมถอยกล่องมา ถอยกล่องมาสักหน่อย ปลั๊กติด rack ของ เอ็น พี อี นะครับมือหนึ่งนะครับช่วงนี้ใส่ของมือหนึ่งนะครับผม อ่ะ อ่ะนะครับผม ต้องรอให้เบิ้งต้องรอให้กันเบิ้งนะครับผม อ่าปลั๊ก เอ็น พี อี นะครับผม นี่นะครับมือหนึ่งนะครับมีจอบอกไฟนะครับ มีจอบอกไฟนำนะครับผม ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทพร้อมจัดส่งนะครับของมือแรกนะครับผมถ่าให้ไป search เบิ้งนะครับซึ่งเบิร์ดได้อุปกรณ์ที่ผมเอามาขายนะครับผม นี่นะครับเป็นของแท้นะครับอันนี้ ของแท้เลยนะครับปลั๊กด้านหลังนะครับผม แปดหู้นะครับ แปดหู้นะครับใส่สบายสายกับยาวนะครับ ประมาณห่วยพอหาเมตรบ่สายผมว่ามันจะยาวนะครับ อาจจะบ่ถึงหาเมตรก็ได้นะครับผม นี่นะครับผม โคตรดีนะครับเดี๋ยวลองเสียบไฟให้เบิ่งนะครับผม รีวิวตัวเดียวมันจบไปเลยนะครับ โอ้โหโดน นี่นะครับ บอกโหวตแล้วนะครับเนี่ยเห็นปะนี่นะครับ ขนาดครับ ปาบนะครับ นี่ครับจอไฟตัวนี้ก็ถึงสถานะนะครับ ใช้งานได้นะครับปกตินะครับอ่ะสนใจก็ ลองโทรมาสอบถามกันเบื้องนะครับสินค้าทุกตัวพร้อมจัดส่งนะครับผม แล้วก็สินค้าทุกตัวมือหนึ่งนะครับ ปาบนะครับประมาณนี้ อ่ะแล้วคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ช่องเบนซาวและจังหวัดร้อยเอ็ดนำนะครับผม กะมักตัวใดกะ ลองโทรมาสอบถามกันเบิ้งนะครับผม ทุกโตนะครับเป็นมือแรกนะครับ และคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่ เบิ้งจนจบแล้วก็ ถ้ามักคลิปถ้ามักยังได้ก็กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมนำมีคลิปดีๆผมสิลงให้เบิ้งนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ นะคะฝันดีทุกทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณ ทุกทุกท่านวันนี้นะคะเสียสละเวลาอันมีค่าของทุกทุกท่านนะคะวันนี้มาฟังของฟังล่ำนะคะขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพเจ้าสถานสุภูสุคนนำ ลายพิมพ์พิเศษสำหรับพี่แว่นค่ะ ขอบคุณค่ะ